หลีกหนีความวุ่นวาย มานอนฟังเสียงกบ เขียด นก ดูควาย ดูม้ากลางท้องนา นั่งชมธรรมชาติรอบๆตัว พักกายและใจเติมพลังให้กับชีวิต ท่องเที่ยวดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีเสน่ห์ ทำให้ใครต่อใครต่างหลงไหลประทับใจ กับที่นี่วัลลภาฟาร์มจังหวัดลพบุรี
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคีแกน พันไมล์กับรายการเกาะล้อพาเที่ยว และนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมนี่วิวดี feel ดีมากเลยตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่พักที่ผมพักเมื่อคืนนี้นะครับผมคือวัลลภาฟาร์มสเตย์นะครับผมเป็นที่พักที่นอนสบายมากทุกคนที่นี่นะเขาก็จะเป็นที่พักแบบสไตล์ local แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวแบบเราทำด้วย ก็จะเป็นกิจกรรมชิลๆนะครับผมแบบสบายๆซึ่งทริปนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่นี่แทบจะทั้งทริปเลยนะครับผมสนุกแน่นอนใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านรับลมเย็นๆจิบบรรยากาศดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมแรกกันเลย กับการขึ้นรถอีแตนไปใส่บาตรกันครับ สวัสดีครับพี่เต้ครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่ทุกคนคุยกับพี่เต้ไว้ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวช่วงเช้านี้ก็พี่พาไปทำกิจกรรมเลยเนาะ
ได้เลยครับ
เป็นทำอะไรครับพี่
เดี๋ยวจะพามาเที่ยวชุมชนไทยพวนโคกกระเทียม
อ่า
จริงๆก็เป็นชุมชนเล็กๆ
ครับ
น่ารักธรรมดาธรรมดาครับ แต่ก็มีเสน่ห์ครับแล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับเราด้วย
อืม อ่า อ่าโอเคแล้วอย่างช่วงเช้านี่เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ อ่าแต่เราต้องรีบออกหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทันพระ
โอเคครับผม
นะครับแล้วก็ซื้อของที่ตลาด
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของที่ตลาดกันเนาะ
ตักบาตรกัน ใช่ใช่ไปช่วยอุดหนุนชาวบ้านด้วย
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยวู้
ครับ
เส้นนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบหกบาทลูก
เอาสองชุดครับ เอาอันนี้ด้วยดีกว่าครับ อันนี้คือแกงอะไรครับ
อันนั้นกระเพาะปลาลูก
เอากระเพาะปลาเหรอ
จ้ะ
นี่ครับทุกคนที่ตลาดโคกกระเทียมนะครับผมนี่ได้ของใส่บาตรแล้ว นี่ไอ้ยนี่หลวงพ่อเดินมาพอดีเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สาธุ เอ้ย สบายใจเลยทุกคนก็ ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับผมเริ่มวันด้วยอะไรดีๆแบบนี้
ตลาดโคกกระเทียมแห่งนี้เป็นตลาดเล็กๆที่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนานมากชาวบ้านก็นำสินค้าออกมาขายกันตั้งแต่เช้าเลยเป็นตลาดที่ผมชอบมากเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาใจดีพูดคุยก็สนุกบรรยากาศของตลาดอยู่กลางซอยล้อมรอบไปด้วยบ้านเรือนเก่าแก่ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอยู่ และนี่นี่ทุกคนดูสิเขามีน้องๆที่มาช่วยบ้านเขาขายของก่อนออกไปโรงเรียนด้วยน่ารักจริงๆเลย
ร้านนี้ของอะไรอร่อยสุดครับ
ฮะ
ปานโข
โอ้ยดีนะไม่บอกแม่ค้า <laughs> นี่ทุกคนนี่น้ำส้มโกทอดสดๆเลยนะ
สวยไหมสวย
จ้า
ครับทอดใหม่ๆเลย
เหนียวเหนียว
<laughs> กรอบกรอบกรอบโอ้เราไม่เอางี้สิเราต้องบอกกรอบสินี่น้ำ
แม่ค้า
อ๋อ
โอ้แม่ค้าไม่เหนียว ไม่มีตังค์กินได้เลย
<laughs> ถมตามมุกลุงก็ยังไม่ทันอ่ะอัตยาใส่ดีนะครับผมร้านนี้เขาเป็นคนตลกนะมีน้ำเต้าหู้ไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ มีมีทั้งแบบ อ่าทรงเครื่องแล้วก็ไม่ทรงเครื่องครับ
เอาเอาไม่ส่งเครื่องสองครับแล้วก็ปลาท่องโกะนี่ขายไงครับ
ครับ
เจ็ดตัวสิบจ้า
อ่าเจ็ดตัวสิบบาทครับ ตามบ้านนอกคอกนาเราขายกันเอง
จ้า
งั้นผมเอาเอ่อยี่สิบบาทครับ
จ้า
โอเคเนี่ยทุกคนได้ทั้งปลาท่องโกะได้ทั้งน้ำเต้าหู้เช้านี้ perfect แล้ว
เดินทางซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเพลินมากทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยพี่เต้ก็พาผมกลับไปเปลี่ยนรถที่ฟาร์มก่อนพาเราจะไปด้วยรถ Isuzu D-Max Highlander โฟร์ ขับไปขึ้นเขากันอีกแล้วที่วัดเขาพระงามครับ
นี่เมื่อกี้ผมนั่งรถพี่เต้รอบนี้พี่เต้นั่งรถผม <laughs>
<laughs>
เนี่ยตรงนี้อย่างจอเนี่ยครับเขาก็เนี่ยดูนี่ดูล้ำเนาะมีจอให้ครับ อันนี้เป็นจอเจ็ดนิ้วอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็เวลาเราจะปรับอะไรครับ เราก็ปรับได้ทางทางนี้หมดเลย มันจะมีเป็นในส่วนของพวก Apple CarPlay อย่างเงี้ยครับเนี่ย
ครับ
พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้
อ่า
ก็คือเอาไปดูแผนที่ได้ผ่านหน้าจอเนี่ยครับจอใหญ่ดีด้วย
ใช่ใช่ใช่
พวกแอร์นี่ก็ ผมชอบตรงที่แบบรถกระบะนะ แต่ว่าแอร์อัตโนมัติสองฝั่งเนี่ยแยกซ้ายขวาแล้ว
อ่าโอ้แยกซ้ายขวาแล้วเนอะใช่ไหมปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา
ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่มันไม่ใช่รถกระบะไปเลยนะ
แล้วก็ เออ <laughs> แล้วเบาะหน้าผมเนี่ยพี่เต้ดูครับ
อ่า อ่า
เป็นเบาะไฟฟ้า
ปรับไฟฟ้าโอ้โหบอกปรับไฟฟ้าเลยเนี่ย
ปรับ ครับ อันนี้เป็นอย่างอย่างฝั่งคนขับอะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง
อ่าอ่าเป็นไฟฟ้าใช่ใช่
ด้านหลังได้ด้วยสบาย
มันรถเก๋งเลยเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยเราดูตรงเอ่อเรือนไมล์ครับเผื่อเผื่อพี่เต้ไม่ได้สังเกต
ครับ ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าครับ
มันจะเป็นแบบดิจิตอลอันเนี้ย
ตอนครับ
มันจะสำหรับผมนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
มีแอร์หลังไหม
มีครับมีแอร์หลังให้มีช่องชาร์จข้างหลังให้สบายเลย
มีแอร์หลังให้โอ้โห
Paddle Shift ก็มีนะครับ ถ้าพี่เต้แบบว่าอยากจะลุยหน่อยก็กดได้นะคันนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเลยไว้ไว้เร่งเลยไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวป้ายยาป้ายยา
<laughs>
โอเคทุกคนถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเขาพระงามแล้วนะครับ วัดนี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างยาวนานมาก สร้างขึ้นโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ
ที่นี่มีชื่อว่าวัดศรีจันนิมิตรนะครับหรือคนชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าวัดเขาพระงาม
อืม วัดเขาพระงาม
ใช
อย่างตรงนี้เนี่ยจุดไหนครับที่แบบว่าเป็นไฮไลท์เลย
่ ได้ครับก็จะมีตัวโบสถ์นะครับที่ทำมาจากแร่ควอตซ์ของที่นี่นะครับหรือว่าหินเขาพระงามของเรานะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวอ่าของหลวงพ่อใหญ่นะครับที่เป็นที่เคารพสักการะของคนที่นี่
อ่า หลวงพ่อใหญ่นี่ใช่องค์ที่อยู่บนข้างบนเขาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับปีนี้มีอายุครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี
อ่า
ไปไหมไปไหม
มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่คนมาถ่ายรูปกันแล้ว
อ่าตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวย
ผมว่ามันก็สูงอยู่นะ
ครับ
<laughs> เดินขึ้นไปกี่ขั้นครับ
<laughs> อยู่ประมาณสามร้อยกว่าขั้น ไหวไหม
โหมีมีมีวิธีอื่นไหม <laughs> เมื่อวานผมเพิ่งโดนหกร้อยขั้นไปขายังขายังสั่นอยู่เลย
เอา <laughs> เอารถไปไหมมีทางรถด้วยนะ
ขับได้ใช่ไหมพี่
ก็ต้องลองดู
เป็นเป็นทางต้องลุยอย่างเงี้ย
เป็นทางเรียบแต่ว่าสูงแล้วก็ชัน
อ๋อ
อ่าลองดูไหม
ต้องเป็นรถที่ยกสูงเท่านั้น
อ่ามีสมรรถนะที่ดี
เฮ้ย ใช่เลย Isuzu D-Max Highlander โฟร์ของเรา ลุยแน่นอน
ได้
โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปดีกว่า คุณจะเดินก็ได้ แต่เรามาพร้อมกับรถยกสูงไง มันก็จะสบายหน่อยครับ ไปกันครับผมกลับไปที่รถ <laughs> กลับไปที่รถเลย
วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร หรือที่ชาวลพบุรีเรียกว่าวัดเขาพระงาม ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของเชิงเขาพระงาม ซึ่งเดิมทีมีชื่อเรียกว่าเขาบ่องาม เนื่องจากสภาพที่ตั้งเป็นภูเขา และมีบ่อน้ำตามธรรมชาติที่มีลักษณะสวยงาม ปรากฏอยู่เป็นวัดร้าง สร้างเมื่อใดไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด แต่มีหลักฐานทางโบราณสถานและโบราณวัตถุในบริเวณวัดมากมาย จนกระทั่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เข้ามาสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ และวัดแห่งนี้เขาก็ยังมีถ้ำภัทรวุโธหรือถ้ำพญามังกร ซึ่งสร้างขึ้นโดยศิลาแลง ศิลปะสมัยทวารวดี ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสได้เข้ามาอย่างถ้ำแห่งนี้ ถ้ำแห่งนี้ทุกคนได้เป็นเพิงถ้ำมาก่อน และได้มีการก่อกำแพงภายหลังเพื่อให้พระเณรได้เข้ามาเจริญสติภาวนาเมื่อเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นภาพเขียนสีโบราณ และประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่อยู่มานานกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี มีมาก่อนตั้งวัดทิวเขาพระงามนี้อีก โดยหลวงปู่มั่นเดินธุดงค์นั่งสมาธิ และประชุมหารือกับเจ้าคุณพระอุบาลี ก่อนจะสร้างวัดและหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์งดงามโดดเด่นที่ชาวลพบุรีเคารพขึ้นมาที่หลังและตอนนี้ผมก็มากราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว ช่วงหน้าเรากลับไปที่วัลลภาฟาร์มนะครับ ทำกิจกรรมกันต่อเลย เมื่อเช้าเนี่ยทุกคนเราก็ได้ไปทำบุญไหว้พระกับพี่เต้กันแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยกลับมาทำกิจกรรมในที่พักของเรากันบ้างดีกว่า พี่เต้เนี่ยก็ได้ให้พี่ตั๊กเนี่ยมาสอนผมทำของขึ้นชื่อของลพบุรีอย่างไข่เค็มที่ทำจากดินสอพองกันครับ
และตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเด็ดของจังหวัดลพบุรีเลยคือ
ไข่เค็มดินสอพองค่ะ
อ่าทำยังไงพี่แนะนำเลยครับ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้องมีไข่เป็ดนะคะ ที่สดใหม่จากฟาร์มนี่เอง
อ่า ที่นี่นะทุกคนเขาจะเลี้ยงเป็ดไว้อยู่แล้วนี่ก็คือเก็บมาสดๆเลย
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีดินสอพองค่ะ เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ
เห็นบอกว่าดินสอพองเนี่ยคือสถานที่ที่ทำมีแค่ที่จังหวัดลพบุรีใช่ไหมครับ
จะเป็นมีหมู่บ้านดินสอพองที่เดียวของจังหวัดลพบุรีค่ะ
อ่าก็คือมาจากที่นู่นเลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็มีนี่ด้วยเกลือ
มีเกลือค่ะ
แล้วก็
แกลบขี้เถ้าค่ะ ไว้ดูดซึมความชื้นดินค่ะแล้วก็น้ำสำหรับไข่หนึ่งฟองนะคะ
โอเคครับแต่ทำยังไงครับพี่
เราก็จะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ
หนึ่งช้อนพูน
อือฮึแล้วก็ดินสอพองสิบเม็ดค่ะ
อ่ะหนึ่ง
อันนี้สูตรง่ายๆของเรานะคะ
เก้าสิบนี่ครับ
อ่าใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ขยำได้เลย
อืม ไข่ก้อนนี้จะเค็มกว่าก้อนอื่นๆเพราะมันมาจากมือผม อ่ะเอาไข่มาพอก
ค่ะ ค่ะ พอกให้เต็มเลย
นี่นะ ก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่าเรื่อยๆทำไปนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับ
ก็จะมีปั้นดินนะคะ มีปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีระบายสีค่ะ
อ่า
นอกจากนั้นก็ขี่ม้าขี่ควาย แล้วก็เที่ยวตลาดชุมชน
ถ้าอย่างเด็กๆมานี่ก็ต้องมาพวกระบายสีปั้นดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมเข้าไป นอกจากนั้นเราก็จะมีพื้นที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ จะมีบ้านต้นไม้ จะมีสระเล็กๆ ให้เด็กได้คลายความร้อนค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ลงไปกลิ้ง ถุยโทษ
กลิ้งคือผมต้องลงไปกลิ้ง อ๋ออ่ะลงไปเลย
<laughs> อ่าค่ะ
ต้อง
กลิ้งให้อ่า โอเค เท่านั้นแหละค่ะ แล้วเราก็เก็บ เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำเป็นไข่ดาวนะคะ แล้ว สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนก็จะทำเป็นไข่ต้มค่ะ
อ่าโอเคนี่นะก็คือเสร็จแล้วไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากการทำไข่เค็มแล้วเนี่ยที่นี่เขายังได้มีการสอนปั้นดินอีกด้วยนี่เป็นกิจกรรมสนุกสนุกเพลินๆนะใครที่พาเด็กเล็กๆมาเนี่ยก็สามารถพามาทำได้ โอ้โหทำกิจกรรมกันแบบจุกๆเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าเต็มอิ่มจริงๆนะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะหิวแล้วเดี๋ยวเราให้แม่เมย์คนสวยเนี่ยพาเรามาทำอาหารกันดีกว่าครับซึ่งเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยก็คือเมนูน้ำพริกไข่เค็ม
เสร็จแล้วนะครับผมกับน้ำพริกไข่เค็มนี่หน้าตาถือว่าได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ใช่เลยนะครับผม
ได้เลย
อันนี้ทุกคนถึงจะเป็นถ้วยเล็กๆแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกนะแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยคือเป็นออร์แกนิกหมดเลยที่นี่เขามีการทำเองทั้งหมดเลยครับผม
ใช่ค่ะ
นี่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมชิมเลยนะ นี่นะอุ้ยชุบขออนุญาตใช้มือนะครับนี่ นี่นะ
เอาเลย
หอม อร่อยพี่อร่อยมากอร่อยมาก
อืม อร่อยค่ะ รสชาตินี้เลย
นี่ นี่
วัลภาฟาร์มแห่งนี้กิจกรรมเขามีมากมายเลย อย่างวันนี้ผมก็ได้ทำไข่เค็มดินสอพอง ปั้นดิน ทำอาหาร และก็เล่นกับสัตว์ต่างๆที่อยู่ในฟาร์ม เนี่ยดีจริงๆนะวิถีชีวิตแบบนี้กลางทุ่งนา มันช่างมีความสุขจริงๆเลยทุกคน
เป็นไงทุกคนกับกิจกรรมแล้วก็อาหารอร่อยๆแต่นี้เนี่ยผมขอแนะนำหน่อยนะครับผมว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีในส่วนของที่พักด้วยเดี๋ยวให้พี่เต้แนะนำแล้วกันครับว่ามีที่พักแบบไหนบ้าง
ได้ครับ ที่นี่เป็นฟาร์มสเตย์นะครับ เพราะงั้นก็จะใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ เราก็จะมีที่พักนะครับที่เป็นห้องเดี่ยวนะครับ แล้วก็มาเป็นกรุ๊ปนะครับ ถ้าเป็นวิวทุ่งของเรานะครับ สังเกตได้ว่าเช้าจะตื่นมาพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มันจะเป็นวิวภาพวาดเห็นเขาเห็น
ครับก็คือ
ต้นไม้ต่างๆครับ
ครับ ตื่นมาเนี่ยก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้
ใช่
แล้วก็รับลมเย็นๆด้วยนะครับผม
ครับ
อันนี้เปิดมานานยังครับโฮมสเตย์
ที่เนี่ยทำโฮมสเตย์มาประมาณ แปด ปีแล้ว เป็นฟาร์มสเตย์
โอ้ครับ
แปด ปีแล้วครับ
แต่ว่าการดูแลแล้วก็บรรยากาศนี่คือดูใหม่เลยนะทุกคน
ครับ
จากที่ทำฟาร์มสเตย์มาเนี่ยพี่ว่าแบบชอบส่วนไหนมากสุดอะครับ
ครับ จริงๆจากการที่เราทำเนาะ นอกจากว่าจะได้รับความร่วมมือในครอบครัวนะครับ อ่า ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ ก็จะได้ในเรื่องของชุมชนชาวบ้านอีกนะครับเป็นการการสร้างรายได้นะครับ
อืม
แล้วก็พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามชุมชนด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการกระจายรายได้
อืม นี่ไงทุกคนคือไม่ได้ช่วยแค่ทำให้พี่เต้เขาได้มีความสนิทสนมกับคนในครอบครัวมากขึ้นนะแต่ก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีบริเวณที่พี่เขาอยู่เนาะก็มีห้องพักให้เลือกหลายแบบก็อย่างพี่ก็รู้สึกดีใจใช่ไหมครับที่แบบว่าได้สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา
แน่นอนครับ ก็ทำด้วยความรักด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนด้วยครับ
ความชอบนะครับผมก็สามารถพามาสู่ที่พักดีๆแบบนี้ได้เลยนะทุกคนก็ต้องขอบคุณพี่เต้มากเลยนะครับที่วันนี้เนี่ยก็พาผมไปเที่ยวหลายที่เลยแล้วก็ตัวฟาร์มสเตย์เนี่ยแต่ละอย่างก็ ชิลๆครับผมเป็นบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้าน local มากเดี๋ยวปิดท้ายด้วยกิจกรรมที่ผมเนี่ยจะไปทำอะไรครับพี่เต้
ต้องขี่ม้าครับมาที่นี่
ขี่ม้าเลยนะ
ครับ
มาที่นี่พลาดไม่ได้ครับผมขี่ม้างั้นเดี๋ยวปิดท้ายด้วยภาพผมเท่ๆขี่ม้านะครับวู้ แต่มีเสียงม้าตามมาด้วยเป็นไง
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราเนี่ยได้ออกมาเที่ยวพักผ่อนสมองอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ เหมือนกับเอาร่างกายของเราเนี่ยออกมาพักผ่อนกับวิถีชีวิตที่อยู่กับวิวกว้างๆ ออกจากความวุ่นวาย สูบอากาศธรรมชาติที่สดชื่น เล่นกับน้องๆสัตว์ที่น่ารักในฟาร์ม เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน มองไปเนี่ยก็เจอแต่รอยยิ้ม เป็นอีกหนึ่งวันที่ละพาฟาร์มจังหวัดลพบุรี เรียกได้ว่ารวมความสุขและความสบายไว้ในที่แห่งนี้เลยครับ
ก็ล้อไปเที่ยวด้วยกันไหม จะเหนือจะใต้เธอไปด้วยกันไหม มีเธอกับฉันอยู่ในทุกๆเรื่องราว การเดินทางที่ไม่เหงา แค่มีเธอกับฉัน